อันนี้จะมีธุระสามแถวสายที่ห้าเราทางนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ จะไป ธุระ ฝั่งนู่นครับแถวแถว พฤกษายี่สิบห้าครับ ตอนนี้กำลังเดินทางนะครับ เข้าซอยซอกแซกซอกแซก ต้องมาเข้าซอยเล็กๆฮะหนีรถติด เข้าซอยเล็กๆหนีรถติดครับนี่ไปแล้วครับ ซอยเล็กๆ เข้าซอยเล็กๆไปเลยไว้
บรรยากาศธรรมชาติมากเลยค่ะ
เกือบ เกือบเฉียวกัน ไปแล้วครับนี่ ถ้าไปถนนใหญ่มันมันรถจะติดครับ ไปถนนใหญ่มันรถจะติดนะครับเราต้องมาหนีรถติดนะครับนี่อย่างนี้ ตามรถคันนู้นไป นี่เลย ไปนี่ครับ โค้งครับใกล้จะเข้าโค้ง เข้าโค้งแล้วเนี่ยตรงนี้เคยมาส่งสินค้าเนี่ยเนี่ย เขาไปไหนแล้วคนสั่งไม่รู้เนี่ยซอยตรงนี้ ซอยตรงนี้เขาไม่เคยเคย สั่งแล้ว แถวนี้แถวนี้ ไปเลย เลี้ยวครับท่านเลี้ยวครับท่าน เลี้ยวครับท่านเย้ ไม่ได้ตัวอะไรมันนะ
ฮะ
ตัวอะไร
อ๋อเต่าเต่าพ่อลูกเต่า
เฮ้ย เต่าเต่าตัวเล็กๆนะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาลงน้ำก่อน
โอ้ ใช่ใช่จอดจอด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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  ไม่ใช่เขาเหยียบไปแล้วเหรอ ลงน้ำก่อนเดี๋ยวเขาเหยียบ
มาเร็วรถมา
นี่เจอเต่าวันนี้เจอเต่า เจอเต่าเขาจะข้าม เขาลงตรงไหนวะ
ขอโชคหน่อยนะอุ้ย
อืมไปจับเต่า
ปล่อยดีพ่อ นี่
ข้ามไป
นี่ให้เขา
ลงน้ำไปนะ จะข้าม เดี๋ยวรถเหยียบ
โอ้เดี๋ยวตกน้ำ
เดี๋ยวดีๆอ้าววิ่งเลยเฮ้ยวิ่งเลย
ไปเล ย เอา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 คนขึ้นไม่ได้ค่ะ
คนขึ้นไม่ได้
<laughs>
ได้ปล่อยเต่าได้ปล่อยเต่า ฝากกดติดตามช่องแสงตะวันแดงถนอม กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ